แชนแนล มาดูนะครับเว็บนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิป100 รอบ ฝาก100 รอบแดกทั้ง100 รอบ ดูนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับอย่าไปเล่นเว็บเหี้ยนะใครเจอเว็บเนี้ยบอกต่อนะครับแชร์ลงไปในไลน์กลุ่มอย่าให้พวกนี้มันออกมันอุบาทเกินไอ้เหี้ย แม่เป็นเหี้ยเลยว่าพ่อแม่มึงตายมึงจะเก็บตังค์ไปเผาศพพ่อแม่มึงไรเหี้ย แดกทุกรอบไอ้แม่เย็ด ดูนะครับไม่ว่า auto กดเองไม่กดเองไอ้เหี้ย
ดูนะครับ เว็บจะไปเล่นนะครับ
อุบาทชิบหายพวกเหี้ยเนี่ยอย่าไปเล่นนะครับคือช่วยแชร์ช่วยบอกต่อด้วยนะครับยังไงก็ แสดงความคิดเห็น ใต้คลิปได้นะครับเข้าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เว็บไหนดีเว็บไหนเหี้ยเว็บไหนลงทุนอุบาทแบบนี้
ที่
เราเอามาอัดวิดีโอมา
แดกสุดเลย เหี้ย
แล้วมาบอกต่อ แชร์บอกคนอื่น อย่าให้มันเหี้ยนะครับไอ้พวกเหี้ยในยามเจริญมีช่องทางอุบาทปึ๊กมึงอุบาททันที แม่เจ็ดเอาเถอะสิ่งที่มึงอุบาทที่มึงโกงมากูขอถือว่าทำบุญแล้วกัน ถือว่าทำบุญให้มึงแล้วกันพวกมึงแล้วกันสาธุไอ้เหี้ย